โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
ตายเลยตายไม่ถูก
นี่ครับนี่นัดนัดนัดแบบ นัดแบบเยี่ยๆสุดครับแมนยูเจอแมนยูครับเชียร์ซูอยู่
กรรมการกรรมการกรรมการไม่ได้
เยี่ยแม่งบอกกรรมการซื้ออะไรไม่ได้
ซื้อกรรมการไม่ได้
ไปแล้วเบอร์มาตอบดูดิ
ไอ้นี่ไอ้
ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตายให้
ไอ้เหี้ยบ้านไม่ลอย
ไปเลยไปเลย
โอ้ยดูนี่โอ้ย
อยู่ครับอยู่ครับ
ไปแล้ว เฮ้ยมันวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
ดูครับแม่งเหมือนเล่นร้านข้าวแกงครับพี่เฮียเสียงอย่างดังฮะ
ได้ดีเล่นบ้านครับเนี่ย ไปแล้วเฮ้ยเบอร์มาตอบเบอร์มาตอบไป
โอ้โห
โอ้
หลบดีไปถ่ายรูป
ถ่ายคลิปอยู่เฮีย เฮียก็เฮียเลย
แม่งเฮี้ยมากครับ
เฮ้ยเหลือกี่เหลือกี่นาทีวะ
เกมนี้เกมนี้ลิเวอร์พูลเจอลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนยูเจอแมนยูนะครับ บัตรแดงจริง
เจอกรรมการไม่ได้เลยทีเดียว เฮ้ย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 
มึงแย่งกูทำไมเรา โอ้ยเหี้ยว้าย
เฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงกับ
เฮ้ยถ้าแมนยูเจอแมนยูนี่อย่างนี้อย่างนี้เรากรรมการจะตัดสินไงวะ
กรรมการตัดสินไม่ได้เลยทีเดียว แม่
ไปแล้วมาดูเลย
รู้ไหนละแม่รู้เนี่ย เอาเอาเอา
โอ้ดูนี่
รู้นี่ เราจะมารับ เอียงนี่
เจอเจอเจอ เดี๋ยวพูดเองครับ ไปแล้ว เอาเอาลิฟต์แล้วเอาลิฟต์
ตอนนี้นะครับคนหนีหมดหมดร้านเกมแล้วครับผม เสียงมันดังเกินไปคนหนีหมดร้านเกมครับลองดูบรรยากาศรอบๆครับ
ขนาดพนักงาน
ไม่เหลือใครเลยนะครับไม่เหลือใครเลย
เขารำคาญไอ้สี่ตัวเฮียนี่ครับเสียงดังเหลือเกินครับ
ไปดูร้านรอบๆปิดร้านหนีเลยโอ้โห ปิดร้านหนีรอบๆอ่ะ
แม่งเป็นเอามาก
ดูเลยดูเลยดูเลยไอ้ควายไอ้พวกมันต้อง เอาตรงไหนอะไรเนี่ยได้นี่ได้นี่ ดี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 ไปแล้วไปแล้ว เยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยม
เหี้ยก็ขี้เมาเลยเหี้ย
แม่งเพิ่งแดกเมามา
แดกเหล้ามา
เล่นกันมายี่สิบใบ
โอ้ย
กินเหล้าสู้ได้เดียวทำเรื่องราวไม่เจ็บ
สามนัดแล้วมึง สามนัดศูนย์ศูนย์สามนัดเลย เป็นเกมที่น่าเบื่อน่าเบื่อ
เฮ้ยเฮ้ยใจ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 
โอ้
สามดีสามดี
อีกห้าบาทคนละห้าบาทมามาอีกคนละห้าบาท
อีกคนละห้าบาทเลยกลับบ้านแล้วมึงมึงนี่ มึงนี่ติดลมแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว้าวว้าวว้าว
ว่าแล้วผมว่าแล้วโอ้ยนี่ไงนะผม
คาลิคาลิ
คาลิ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 สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมันทำไมวะ
สามเหลี่ยมก็นี่ไงสามเหลี่ยม
ยิงเขาดิดูดิ
มันก็คอวะ
สามเหลี่ยม โอ้โหประกันตัวประกันตัว นาไหนครับนานี่ครับนานี่ไม่นานี่ อ้าวไม่ได้แล้วไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
อะไรวะ
โอ้ย ศูนย์
ต่อต่อเอ็กซ์ตร้าไทม์
แต่ว่าดีเว้ยยิงสักนัดเถอะ เออขอยิงเลยเถอะเฮีย พวกมึงกากกันมากอ่ะเล่นกันอยู่ในกลาง
ใจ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 
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดดชาร์จมันไปได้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 
เออจะต่อยกันเลย
ไม่เอาไม่ดีไม่แพ้คนไม่แพ้ครับ
กรรมการโอ้ยกรรมการ
เอาแล้ว
ปักปักปักมึงยิงมึงยิง
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้
ปักโอ้ยมามา
ที่จริงไม่ได้เอาเบอร์มาตอนมายืนก็ได้นะ
เอ้ยเอา เอาเลยขอหน่อยแน่ โอ้ แย่งกันเองแย่งกัน
ไอ้เหี้ย
เอาอะไรกัน
ไอ้มันเป็นตัวกูวะ
คือมันอะไรวะเมื่อกี้มันอะไร
เฮ้ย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 ลง
เอาแล้วเรียบร้อย
เย้เย้เย้
แกมึงลงไปแล้ว
ไปไปไปดิจ่ายจ่ายกับเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงยิง
กับเรื่องเรื่องไปแล้ว
ยิงยิงไอ้เหี้ย
ซูมเข้าไปที่เวลาเนี่ย
ครับเหลืออีกสามสิบวิสุดท้าย
สามสิบห้าวิ
ไม่ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเล่นให้มันตายหมด
เหี้ยไอ้ไหนโอ้ยโอ้ยเหี้ย
เร็วยี่สิบวิ
ดู ดูหน้าคนด้วย
ไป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 เลยไปแล้วได้เลยสามเหลี่ยมไม่ได้โอ้
เก้า
ยิงไป
เดี๋ยว go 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 มงกลับบ้านกลับบ้านพอเลิก
เกมจบแล้วครับศูนย์ศูนย์นะศูนย์ศูนย์ศูนย์
แม่งเกรียนได้ใจจริงๆเนี่ย Fisherman's Friend ด้วยครับ
แม่งบ้ามาก เหนื่อยเหนื่อย